นะชื่อเอ็กคิวซัง สวัสดีนะสื่อสาวร้องไส้
สวัสดีนะชื่อน้องมี
มื้อนี้ฮะสิมาตำ
เมีย
เมียงกินกับเมียง
กินกับเมียง
โอเค
อ้าวตำจะได้อ้าววิธีตำเมียงบอกคนแน่เอาอีสังหัวคา
มา ตำ นี่ แล้วก็เอาหัวคาใส่ก่อน
ตำหมึกพริกก่อนดิ
ตำบักพริกให้มันแหลกดื้อ
อืม
มา
สั่งเด้อ
ตัดเลือดตำโป่งโป่งให้มันทั่วแล้วจังเอาเมียงใส่
มะเขือเกลือใส่นะ
ก็
เกลือ
ใส่
เอาเกลือมาไหน
อืม
มันต้องชิโรด ถ้าน้ำตำอยู่ในห้องน่ะ
เออ ใส่ใส่ กินตำหยังมื้อนี้
เอามาใส่
ตำหยังซะมี
ตำเมียง
ตำเมียงบ่
ตะโม
<laughs>
ตำนี่นะ
ตะโม
งูสมันใส่หลายจ้ะใส่เลยเอาใส่เลย
โอ้
อืม
พอแล้ว
มีไผมาเล่นน้ำตะเกียวหมู่บ่
ถ้าลองใส่หมูลองใส่
หมู่เฮียนนำกัน
โอเค
อืม
ใช้ได้ปะ
ตำแดงแล้วบ่
ไหนเรา
โอ้ เอาใส่มาหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่ มึง
ตำเมียงเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่อยากมา
เออ ตำเมียง
ทางกำลังติดตั้งฮะสีนัง
อืม
น้ำตาลเป็นแนวนี้
โอ้ตำเมียง
มื้อนี้เขาจะกินเมียง
อืม
มื้อนั้นก็ทายทอดสดกินกุ้งกินบักฮุ่งกินอีสังนี่แหละลืมละ
อืม หมู่เจ้า
อาจจะมากินให้หมูก็มามาลองใช้
อืม
ตัวยองนับมาเด้
อืม
เนี่ยฮะตำนี่
เอาลงมือเลย อืม เอาเฮ็ดอืม อืม กินเป็นตาแซ่บตะเกียวกิน กินติล่ะตะเกียว อืม เอาผักบุ้งใส่
มีผักบก
อืมจังโหเอาเฮ็ดลงใส่อู้ลงใส่กินแซ่บนะ อืม
เพชรกระตามันกินด้วย
อืม อืม มื้อนี้พักเครียดบ่มื้อนี้
ผักเนี่ย
อืม เผ็ดบ่ อืม
เผ็ดแห้งตายแล้ว
<laughs>
ตายแล้ว
แซ่บบ่น้องสะ
แซ่บ
ยิกปุนี่ติ เอิ้นท่านผู้ชมมากินนำนี่ติ
มาทำซุป
กินนำร้านเด้อ
ตำเมียง เลือกกินคนเดียว
บอกท่านผู้ชมมากินนำติตะกี้ FC
แซ่บแซ่บ
เขาติดตามจะอยู่ไร
อ่ะ
เบิ่งแต่เรื่องใต้
จะมีเขาเกาะในตีเขาสิถามหาอีมีไปใส่คือบ่เห็นก็จะว่า ไป ไปแม่
ตักกูเด็ดเนื้อคนตาก
ไปแม่สิ เขาไปนั่งหันไปไปกินแม่คำหนึ่ง ไป
นี่
ที่ได้พันหนึ่ง
ระวังกล้อง
อย่าบังที่ใช่ไหม
อย่าบัง อย่าบังนี่เราไว้
แน่มันกองที่ใช่ไหม บอกท่านผู้ชมมาหน่อยติ มีเอ้ย แน่ แลบเด็ดนะ ต้อง Luang Chai กินคักเว้ย เนี่ยเนื้อเสียลงคลิปตลอดเนาะ กินได้นะ Luang Chai ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่ลอง เคยกินหาหน่วยอยู่บ่
ให้ร้านเด้อ
นี่เคยกินหาหน่วย
กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ
ก็คลิง
นี่แหละลูกหลานสมาชิก
หากินปะ
มามามากินนำกัน ตำเมียงบ่ ตำเมียงตำเมียงแบบสไตล์ โอ้ยตอนเมียงเพื่อน มีหยังแหน่ผสมกับเมียงนี่คิว มีหัวสิงไข่
มันจะ บักเพก
หัวสิงไข่แล้วก็ลำคาเนาะ
หัวจิงไข่ แมน
ลำคามาตำ
อะไรพักบก
บนกับมะขาม
หมอคามกินนำกัน ปนกันโอ้ยก็เอิ้นว่าในนี้ก็เอิ้นเมียงเด้อ ไทยใต้เขาเอิ้นว่าเมียงเนาะ เมียงไทยเหนือว่าเมียงเป็นเมียงพันธุ์นั่นพันธุ์สีนพันธุ์หยังกับเมียงต่างกันนะก็จักเมียงต่างแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเมียงตำส้มตัวนี้ อืม ตะเคียวก็ลุกขึ้นติตะเคียวกินดีๆติ นอนหลักๆอยู่ <laughs> ฝากในเบิ่งตะเคียว
ฝากติดตามเลยเด้อ
ฝาก
ฝาก กดไลค์
กดแชร์กดกระดิ่งให้เนี่ย
อืม เพื่อบ่พลาด
คลิปใหม่ๆของ
อืม
เอ็กคิวสั่ง
อีคิวสั่ง เอา บ๊ายบายติล่ะ
บาย
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่